ใช้กล้องหลังให้มีประสิทธิภาพด้วยนี่ Shimbol CP5 ตัวสะท้อนหน้าจอของมือถือนะครับ แล้วดูดิ ผมบอกแล้วว่าทำคอนเทนต์คนเดียวอ่ะคุณไม่ต้องเป็นห่วง คุณจะหันซ้าย มันหลุดใช่ไหมหันขวา คุณสามารถ control ได้ตรงนี้เลยนะครับนะ เจ้าตัวของ Shimbol CP5 มีในส่วนของโหมดฟังก์ชันอะไรบ้างปะพาไปดูกัน ตัวนี้นะครับเป็นในส่วนของการปรับนะครับ นี่เป็นในส่วนของแนวตั้งแนวนอนนะครับ เลือกกงเลือก grid อะไรต่างๆนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของวิดีโอที่เราจะบันทึกนะไม่เอาก็ออกไปนะครับ ในส่วนของอันที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของการกด record อันนี้จะเป็นในส่วนของ mirror ลองเล่นดูนะเพื่อนๆ มันมีฟังก์ชันเยอะแยะเลย โหมดฟังก์ชันในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้กดแช่ไว้นะ ประมาณ 3 วินาที 5 วินาที ถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับ ลองเล่นดูนะครับ ตรงนี้เลย ส่วนด้านล่างนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวเสียบนะครับ เป็นในส่วนของหูฟังด้วย แล้วก็เสียบชาร์จนะครับ USB 5V ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเขามี Memory Card อ่ะมาให้ด้วยนะ ลองกดดูนะครับนะ ทีนี้มาดูในส่วนของวิธีการเชื่อมต่อนะครับ ก็เปิด Wi-Fi นะครับ แล้วก็กดติดตั้ง Wi-Fi ตรงนี้นะครับ นี่เป็นของในส่วนของระบบ iOS นะครับ ส่วนในส่วนของ Android ก็สามารถเชื่อมต่อได้ตามคู่มือเลยนะฮะ ผมจะทำให้ดูในส่วนของ iOS นะครับ เปิด Wi-Fi ไปเสร็จปั๊บ รอ Wi-Fi มันดีดขึ้นมานะครับ และชื่อของพี่แกคือ CP5 กดเลือกไปแล้วกดเข้าร่วมมา แบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ หลังจากนั้นนะครับ พอมันขึ้นแบบนี้เสร็จปุ๊บ ไปในหน้านี้แล้วก็กดเลื่อนลงมานะครับ ให้เลือกไปที่สะท้อนหน้าจอนะครับการสะท้อนภาพหน้าจอ กดติ๊กถูกไป รอสักครู่หนึ่งนะครับ รอมันเชื่อมต่อ connect กัน หลังจากนั้นนะครับ พอมันเชื่อมต่อแบบนี้ครับ มันขึ้นถูกแล้วใช่ไหมครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้ว จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นการสะท้อนทั้งหมดเลยนะ เห็นทุกอย่างนะครับ เป็นการสะท้อนแบบหมดเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยสายทำคอนเทนต์เนี่ยก็จะเปิดในส่วนของโหมดกล้องอยู่แล้วนะครับ และใช้กล้องหลังอย่างมีประสิทธิภาพ ผมก็ถ่ายทำวิดีโอ ถ่ายทำคอนเทนต์แบบนี้อย่างที่ผมอะเซตค่าเซตกล้อง ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ตรง และใช้กล้องหลังอะประสิทธิภาพมันดีกว่ากล้องหน้าเยอะมากนะครับ ดังนั้นนะครับ ใครกำลังมองหาตัวสะท้อนหรือตัวช่วยในการถ่ายทำคอนเทนต์ Shimbol CP5 ตอบโจทย์ มากๆ รีบไปกดได้เลยนะครับ อยู่ที่ตะกร้านะครับ ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นนะครับผม